ผลงานการปฏิบัติที่เป็นเลิศ โรงเรียนที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ ด้านหนึ่งนักเรียน หนึ่งอาชีพ มีงานทำ มีอาชีพ เรื่องกระบวนการพัฒนาอาชีพให้ผู้เรียน โดยใช้โครงการศึกษาแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น ของโรงเรียนเขาสมิงวิทยาคม จงจินรุจิระวงศ์อุปถัมภ์ อำเภอเขาสมิง จังหวัดตราด พระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวสู่การปฏิบัติด้านที่ 3 การมีงานทำมีอาชีพ จะช่วยให้ผู้เรียนมีรากฐานชีวิตที่ดีมั่นคง หากรากฐานชีวิตดีมีอาชีพดี มีงานทำก็จะไม่ไปทำให้คนในสังคมเดือดร้อน ไปขโมยเป็นโจรปล้นคนอื่น และหากประกอบอาชีพที่ดีอาชีพสุจริต มีคุณธรรมในการประกอบอาชีพ ก็จะทำให้การงานเจริญไม่ตกต่ำเป็นพลเมืองที่ดี การจัดการศึกษาควรช่วยสร้างเสริมภูมิคุ้มกันชีวิตให้ผู้เรียนได้รู้จักการทำงาน มีอาชีพสุจริต ดำเนินกิจการที่สุจริต ไม่ไปทำให้คนอื่นในสังคมเดือดร้อน จุดประสงค์และเป้าหมาย จุดประสงค์ 1. เพื่อให้นักเรียนเกิดทักษะการทำงาน ทักษะอาชีพ 2. เพื่อให้นักเรียนสามารถพัฒนาผลผลิตในท้องถิ่นของตนเอง ตามความรู้ทางเศรษฐศาสตร์จุลภาค โดยอาศัยภูมิปัญญาในท้องถิ่นของตนเองมาจัดจำหน่าย และมีความรับผิดชอบต่อสังคม 3. เพื่อให้นักเรียนมีทักษะในการทำงานกลุ่ม และประยุกต์ใช้ความรู้เศรษฐศาสตร์จุลภาคมาใช้ได้จริง ขั้นตอนการดำเนินงานขั้นที่ 1 ประชุมคณะครู มีการประชุมครูในกลุ่มสาระสังคมศึกษา เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้การสร้างสรรค์การจัดรูปแบบการสอนที่ช่วยพัฒนานักเรียน ขั้นที่ 2 การเขียนโครงการ กลุ่มสาระสังคมศึกษาเขียนโครงการศึกษาแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่นที่ประกอบไปด้วยกิจกรรมพินิจตาดและกิจกรรมเศรษฐีน้อย ขั้นที่ 3 การจัดกิจกรรมพินิจตาด นักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 เข้าร่วมกิจกรรมพินิจตาด นักเรียนไปทัศนศึกษาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม ภูมิปัญญาในท้องถิ่น ขั้นที่ 4 การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในชั้นเรียน นักเรียนเลื่อนชั้นขึ้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 เรียนวิชาสังคมศึกษา 5 สาระเศรษฐศาสตร์ ใช้กระบวนการเรียนการสอนแบบโครงงาน นักเรียนจัดกลุ่มสมาชิก 5-6 คน ตามความสมัครใจ ทำกิจกรรมโครงงานเศรษฐีน้อย วางแผนการนำผลิตภัณฑ์ในท้องถิ่นมาผลิตเป็นสินค้า ขั้นที่ 5 การจัดกิจกรรมอบรมเศรษฐีน้อย เชิญวิทยากรจากคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี มาให้ความรู้เกี่ยวกับการตลาด นักเรียนแต่ละกลุ่มสรุปความรู้หลังดำเนินการ วิเคราะห์สวอตสรุปต้นทุน กำไร แล้วนำเสนอเรียนรู้ร่วมกันกับคนอื่นๆ ขั้นที่ 6 การจัดการเรียนการสอน บูรณาการกิจกรรมเศรษฐีน้อยกับการเรียนการสอนในวิชาสังคมศึกษา 5 นักเรียนจัดกลุ่ม 1 ห้องเรียนเป็น 1 บริษัท แต่ละบริษัทมีการจัดตั้งการรวมหุ้น การดำเนินงานแบบบริษัท เลือกผลิตภัณฑ์ที่จะผลิต นำข้อผิดพลาด ข้อดีที่ได้เรียนรู้มาปรับปรุง วางแผนจะจำหน่ายผลิตภัณฑ์อีกครั้ง ผลการดำเนินงาน ประโยชน์ที่ได้รับ นักเรียนเกิดกระบวนการเรียนรู้ สามารถนำความรู้เศรษฐศาสตร์จุลภาคไปปรับใช้ได้จริง เกิดทักษะอาชีพ การปรับใช้แนวความคิดเศรษฐกิจพอเพียง ปัจจัยความสำเร็จ คณะครูโรงเรียนเขาสมิงวิทยาคม นักเรียนผู้ปกครอง ปราชญ์ชาวบ้าน อาจารย์จากคณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี บทเรียนที่ได้รับ การเรียนรู้จากการปฏิบัติจริงทำให้นักเรียนเข้าใจในเนื้อหาวิชาเศรษฐศาสตร์จุลภาคมากขึ้น ผลการเรียนหลังเรียนสูงขึ้น ช่วยฝึกทักษะอาชีพการทำธุรกิจขนาดเล็ก และการจัดตั้งบริษัทจำลอง การทำงานเป็นกลุ่ม การทำบัญชีบันทึกรายรับรายจ่าย การใช้ทรัพยากรได้อย่างคุ้มค่า การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เช่น การใช้ใบตองมาเป็นภาชนะในการจำหน่าย มีความกล้าแสดงออกมากขึ้น กล้าที่จะเชิญชวนขายสินค้า นักเรียนได้เรียนรู้ที่จะแบ่งปันรายได้มาช่วยเหลือผู้อื่น ความรับผิดชอบต่อสังคม การเผยแพร่และการยอมรับ นักเรียนนำเสนอผลงานดำเนินงาน บริษัทสร้างการดี ณ โรงแรมเอวาน่า นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันการตอบปัญหาทางเศรษฐศาสตร์ ได้รับรางวัลชนะเลิศผลงานปฏิบัติที่เป็นเลิศของครูผู้สอนกลุ่มสาระสังคมศึกษา การขยายผลต่อยอดสู่ความยั่งยืน ขยายความร่วมมือกับชุมชนในท้องถิ่นมาเป็นวิทยากรให้ความรู้กับนักเรียน ขยายความร่วมมือกับอาจารย์จากคณะที่เกี่ยวข้องกับวิชาการตลาดเศรษฐศาสตร์ มาให้ความรู้ในการอบรมนักเรียนในกิจกรรมเศรษฐีน้อย ข้อเสนอแนะในการนำผลงานนวัตกรรมไปใช้ ควรมีการรวบรวมแหล่งเรียนรู้ในชุมชน ที่ให้ความรู้ทางประวัติศาสตร์ และวิสาหกิจชุมชน เพื่อเป็นฐานข้อมูล